บอกว่าเรื่องราวความมหัศจรรย์ของตัวเลขเนี่ยยังไม่หมดแค่เรื่องของแม่ผึ้งนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวคดีของน้องชมพู่ผ่านทางไทยรัฐทีวีเชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะได้โชคได้ลาภกันไปหลายท่านนะคะเราเพิ่งเล่าไปอะค่ะเราไปคุยกับแจ็คจิวคุณ Jack Kumanthong
ครับ
คือเราไปถามเกี่ยวกับเรื่องของการทำพิธีมนต์ดำไสยศาสตร์คือเราไปถามเรื่องคดีของน้องชมพู่
อา ใช่ครับ
เพราะว่าตำรวจบอกเลยว่าประเด็นที่ว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะใช้เรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำตรงนี้ตำรวจยังไม่ได้ตัดทิ้งเพราะว่าศพของน้องชมพู่ถูกตัดผมออกไปบางส่วนเราก็เลยไปคุยกับคุณ Jack Kumanthong เกี่ยวกับเรื่องของมนต์ดำทำไมต้องตัดเส้นผมของน้องชมพู่ไป
ครับ
คุณแจ็คนายจักรพันธ์การสมพศก็เลยบอกว่าเขาก็ มีคำตอบให้เกี่ยวกับเรื่องของการทำพิธีกรรมไสยศาสตร์มนต์ดำต่างๆและบอกด้วยว่าคนทำร้ายน้องชมพู่เนี่ยนะมี1คนช่วยปกปิดอีก1คนแล้วมีตัวเลข
ครับ
เขียนตัวเลขมาให้เลย
ครับ
คุณแจ็คเนี่ยบอกว่าตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนร้าย อาจจะเป็นอายุ ระยะทางบ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์มือถือเลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขที่คุณแจ็คเขียนเอาไว้เดี๋ยวลองดูนะคะเขียนไว้บนกระดาษชัดเลย
ครับ
มีภาพชัดๆเลยนี่กำลังเขียนแล้ว
นี่ฮะ
นี่ค่ะตอนแรกคุณแจ็คบอกว่าจะมองเป็น6หรือ9ก็ได้
อืม ครับ
จะมองเป็น1หรือ7ก็ได้แต่ถ้าไปดูรางวัลที่1สลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวท้ายคือ67ไงคะ
อืม
นี่
นี่ฮะ
นะคะ
โอ้โฮ